ชาวบ้านเชื่อกระดูกพญานาคโผล่กลางอ่างน้ำแห้ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวบ้านจังหวัดนครพนม ต่างพากันแตกตื่นหลังมีข่าวลือว่า ได้พบสิ่งแปลกประหลาดจากปาฏิหาริย์องค์พญานาค บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองไข่นก ในพื้นที่บ้านโพธาหมู่2 ตำบลกุตตาใกล้ อำเภอปากบาก จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นหนองน้ำสาธารณประโยชน์ในโครงการพระราชดำริ มีเนื้อที่เกือบ 50 ไร่ ซึ่งปีนี้ได้ประสบปัญหาภัยแล้ง ทำให้น้ำในอ่างเก็บน้ำแห้งขอด ไม่มีน้ำขัง โดยชาวบ้านล่ำลือว่า พบแสงประหลาดขนาดใหญ่ สีทองอลาม พุ่งลงมากลางหนองน้ำในเวลากลางคืน มีชาวบ้านเข้าไปตรวจสอบ พบสิ่งประหลาดกระจัดกระจายอยู่กลางหนองน้ำ มีลักษณะคล้ายเศษแก้วกึ่งเซรามิก สีใสคล้ายแก้วจำนวนมาก แต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นวัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาติ บางส่วนยังคล้ายเศษกระดูกของสิ่งมีชีวิต มีลักษณะกลม มีหนามแหลมคม คล้ายดอกไม้ชนิดหนึ่ง หลายขนาดด้วยกัน รวมถึงมีเศษคล้ายเม็ดน้ำตาล แต่มีขนาดใหญ่ ยาวประมาณ 1-3 เซนติเมตร โปรยเป็นทางทั่วหนองน้ำ คล้ายทางงูใหญ่เลื้อย และก้อนดินรูปร่างก้ามคล้ายไข่สีเหลือง ผิดจากดินธรรมชาติที่อยู่กลางหนองน้ำกระจัดกระจายตามพื้น สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านที่พบเห็น พากันแห่ไปพิสูจน์ บางคนเชื่อว่าเป็นชิ้นส่วนกระดูกพญานาค จึงเก็บไปบูชาเป็นเครื่องรางนำโชค แต่ภายหลังกับการเกิดเรื่องแปลกประหลาด เมื่อนำไปแล้วจะเกิดฝันร้าย มีวิญญาณไปตามทวงคืน จะทำให้เกิดความหวาดกลัวล่ำไปต่างๆนานา จนต้องนำมาคืนไว้ที่เดิม และจุดธูปเทียนบูชาขอขมาลาโทษ บางรายต้องนำไปส่งคืนเก็บรักษาไว้ที่วัด สร้างความแตกตื่นให้ชาวบ้านหวาดหวั่นเกิดอาเพศ ด้านนายวรศักดิ์ภูเวียงจันทร์ สมาชิกอบต.หมู่2บ้านโพธา ตำบลกุตตาใกล้ อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนม กล่าวว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่พบเห็น ต่างพากันเชื่อว่า จะเป็นชิ้นส่วนซากกระดูกพญานาค หรือวัสดุที่เกิดจากปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อพญานาค เนื่องจากในอดีตแหล่งน้ำแห่งนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นวังที่อยู่อาศัยขององค์พญานาคที่ปกปักรักษาแหล่งน้ำ มีสายน้ำสาขาเชื่อมไปสู่น้ำโขง ที่สำคัญการพบวัตถุประหลาดบริเวณอ่างเก็บน้ำดังกล่าว อาจจะเชื่อมโยงถึงตำนานการสร้างพระธาตุพนม ซึ่งในอนาคตหากมีการตรวจสอบพบเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อาจจะได้ทำการรวบรวมเก็บรักษา พัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ศึกษาทางประวัติศาสตร์ให้ประชาชน ได้ศึกษาเที่ยวชมต่อไป ส่วนเรื่องตำนานพญานาคขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งล้วนแต่เกี่ยวข้องกัน อาจเป็นปาฏิหาริย์ขององค์พญานาค ตามความเชื่อที่ต้องการให้คนเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนาไม่ให้มีการลบหลู่ เพราะในตำนานองค์พญานาคเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์และเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา พร้อมทำหน้าที่ปกป้องรักษาองค์พระธาตุพนม เบื้องต้นทางอบต.กุดตาใกล้ได้นำเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเก็บข้อมูล โดยจะประสานเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานเกี่ยวข้อง มาตรวจสอบพิสูจน์หาที่มาต่อไป